พอเราเห็นไอดอลเราอะเรามีความรู้สึกว่าฉันอยากไปตรงนั้นให้ได้อะฉันอยากจะลองดูสักตั้งหนึ่งว่าความสามารถเราอะจะไปอยู่จุดไหนของระดับโลก มันก็ซ้อมอะบางครั้งมีทั้งซ้อมดีซ้อมไม่ดี แต่เราก็ได้บอกว่าอย่างน้อยทุกๆวันฉันต้องดีขึ้น
กว่าจะเติบโตเป็นซุปเปอร์สตาร์ จุดเริ่มต้นเหมือนกันทุกคน คือเป็นเพียงเด็กธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความฝัน ความหวัง และต้นแบบชีวิต ให้เดินหน้าไขว่คว้าทำตามกันไป
ขอบคุณคุณพ่อด้วยเพราะว่าคุณพ่อเป็นนักบาสทีมชาติแทบจะลูกห้าคนมีผู้หญิงสามคนก็คือพี่สาวคนแรกจะเป็นคนเริ่มเล่นเทนนิสเหมือนแบบพ่อก็เหมือนว่าเออกลัวบาสเกตบอลจะเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่แบบปะทะเนาะก็เลยให้ให้พี่สาวไปเรียนเทนนิสก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ทุกคนก็เล่นเทนนิสมาหมดเลยอะไรเงี้ยตอนนั้นคุณพ่อไปอยู่อเมริกาด้วยมั้งเห็นว่าเออเทนนิสมันสามารถที่จะต่อยอดเป็นอาชีพอะไรอย่างนั้นน่ะซึ่งเป็นแผนคุณพ่อตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ย
สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเล่นกีฬามาพร้อมกับทัศนคติที่ดีเยี่ยม บทสรุปของการเป็นนักเทนนิสอาชีพที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง คว้าแชมป์ ดับเบิลยู ที เอ ถึง สี่ รายการ ทะลุถึงรอบ แปด คนสุดท้ายวิมเบิลดัน ไต่อันดับสู่มือ สิบเก้า ของโลก ล้วนเป็นผลมาจากการวางแผนอย่างรอบคอบโดยคุณพ่อ และหัวใจรักการพัฒนาของเจ้าตัวเอง
ทุกๆวันมันจะมีความ challenge วันนี้ลมแรงทำไมฉันตีไม่ลงวันนี้คู่ต่อสู้ตีดีแล้วแบบเราจะพัฒนาตัวเองยังไงปรับตัวเราจะต้องเข้ากับสถานการณ์ในทุกๆวันที่มีความแตกต่างได้อันเนี้ยชอบเพราะเทนนิสมันมีความ เดี๋ยวไปไปแข่งดูไบเจอพายุทรายอย่างเงี้ยมันเจออะไรหลากหลายเราจะคุมสถานการณ์คุมการเล่นตัวเองสนุกอะแล้วอีกอย่างก็คือพอเรา challenge ตัวเองได้แล้วข้อดีของการแข่งเทนนิสอาชีพคือเราได้เดินทางไปทั่วโลกอะค่ะแล้วก็เราได้เห็นว่าวัฒนธรรมของแต่ละประเทศเป็นยังไงแล้วก็อย่างคือเทนนิสก็สามารถที่จะเป็นอาชีพแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดให้ให้เราได้มีการศึกษาด้วยก็พี่แทมมี่ก็ได้ทุนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพทั้งปริญญาตรีและโทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากเทนนิส เริ่มเทนนิสตั้งแต่สี่ขวบอะค่ะแล้วจนอาชีพเลิกประมาณน่าจะประมาณสามสิบแปด สี่สิบอะคือเราอยู่ตรงนี้มาสามสิบปีสี่สิบปีอะมันก็คงเข้าในสายเลือดละมั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ตอนนี้ก็เปิด Academy ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากตรงนี้การแข่งอาชีพอะไรเงี้ยเราก็อยากจะถ่ายทอดเพราะว่าในสมัยพี่คือไม่มีเลยมาใครมาบอกเราต้องลองผิดลองถูกเองเดี๋ยวนี้มีความรู้เรื่องจิตวิทยาเรื่องฟิตเนสเรื่องการ recovery ตรงนี้มันทำให้การกีฬาบ้านเรามันดีขึ้นนะเนอะ คนแรกเลยที่เห็นแล้วแบบว้าวอ่ะว้าวแล้วแบบฉันอยากเก่งเหมือนเขา นั่นก็คือคิมิโกดาเตะ ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ไปแข่งเอเชียนเกมที่ฮิโรชิมาพี่แทมมี่อายุ สิบหก ตอนนั้นดาเตะมือห้าของโลก โหยมือห้าของโลกตัวนิดเดียวสวยด้วยอ่ะ เฮ้ยฉันอยากเก่งอย่างเขาอ่ะ ฉันอยากทำอย่างเขาอะไรเงี้ย ฉันอยากไปเส้นทางอาชีพละตอนนั้นอ่ะ แล้วมีความรู้สึกว่าโอเค เป็นความตั้งเป้าครั้งแรกของตัวเองว่าฉันจะไปถึง top สามสิบ ของโลกให้ได้ เริ่มเข้าสายอาชีพ เริ่มอะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มเห็นโมนิก้าเซเลส เจอโมนิก้าเซเลสที่วิมเบิลดัน ตอนนั้นเรายังแข่งเยาวชนอยู่ เพื่อนๆแห่เอ้ยโมนิก้าโมนิก้าไปขอถ่ายรูป แล้วพี่อะลืมกล้องถ่ายรูปใน locker room ซึ่งมันต้องเข้าไปอีกประมาณสักห้านาทีนี่แหละ โมนิก้าทำไงดี ฉันไม่ได้ ฉันลืมกล้องถ่ายรูปไว้ในล็อกเกอร์ มือหนึ่งของโลก แล้วมารอแทมมารีน ไม่เป็นไรอยู่เข้าไปเอา เดี๋ยวฉันรอ เหมือนจุดประกายให้เด็กคนนึงอะว่าคนเก่งอะก็เป็นคนที่อยู่พื้นดินได้ เราสามารถแตะต้องได้อะถึงแม้ว่าในเกมสนามอะเขาจะดุเดือดมากเลยนะ แต่ออกมาเขาเป็นคน nice มาก เราได้เรียนรู้จากว่าคนมือหนึ่งของโลกอะเขาก็คนคนหนึ่งแล้วเขาก็ให้เกียรติแฟนคลับเขาทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็แบบเออเราจะ เดินในเส้นทางแล้วใช้ personality เขาเป็นคนดีอย่างนั้นเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อิทธิพลในวัยเด็กต่อเนื่องถึงวัยรุ่น ช่วยหล่อหลอมสุดยอดนักกีฬาคนหนึ่งขึ้นมาได้ กำลังใจเล็กๆที่ได้รับ แง่คิดดีๆไม่กี่คำ ก่อกำเนิดเป็นพลังผลักดันได้อย่างเหลือเชื่อ
เวลาเราลงสนามอ่ะทุกคนก็มีจุดมุ่งหมายเดียวคือชนะ นั่นคือหน้าที่เรา แต่ออกสนามอ่ะเรามีหน้าที่เป็นพี่เป็นน้อง เป็นลูก เป็นเพื่อน ลูกหลานหรือเป็นนักกีฬาคนหนึ่งเป็นเราก็คนคนหนึ่งซึ่งเราก็ต้องแยกแยะหน้าที่ของเราให้ออกว่า ข้างในนั้นคือเราทำหน้าที่นักเทนนิสเราโอเคหน้าที่ซ้อม แต่ข้างนอกเรามีบทบาทอะเราพูดตรงๆคือถ้ามาถึงจุดนี้แล้วประสบความสำเร็จอะเราก็ทุกคนให้กำลังใจเราอะเราก็ต้องมีเวลาที่ไป thank you กับแฟน อยู่กับแฟน พี่ผู้สื่อข่าวอย่างเงี้ยเป็นคนที่เหมือนเป็นสื่อหนึ่งที่ทำให้แฟนรู้จักเราอะเพราะฉะนั้นทุกๆบทบาทหน้าที่อะเขาสำคัญ เด็กสมัยนี้โชคดีมากกว่า เพราะว่าเรื่องความรู้แน่นอนเรื่องเทคโนโลยี ทุกคนสามารถเปิดมือถือได้เรียนรู้จากคลิปหลาย ๆ อย่างครูเรียนรู้จากครูได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าเทนนิสมันไม่ได้องค์ประกอบเฉพาะนักกีฬาอย่างเดียว พ่อแม่ โค้ชความแข็งแรง physical coach จิตใจ เพราะเทนนิสเป็นอะไรที่แบบมันเสี้ยววินาที มันไม่มีเวลาแบบโอ้โหห้านาทีว่าฉันจะวางแผนตีไปตรงไหน มันแค่แบบเสี้ยวนาที แล้วยิ่งแบบตอนนี้คนระดับโลกอย่างผู้ชายอย่างเงี้ย average ความสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มันก็เป็นโจทย์ให้เราว่าสำหรับนักกีฬาไทยอะ average ระดับโลกไปอย่างนั้นแล้วอะเราจะพัฒนายังไงให้ให้ไปเท่าเทียมเขาอะไรอย่างเงี้ย วัฒนธรรมคนไทยอะค่ะ เราต้องอยู่กับคนที่เป็นไอดอลอะแน่นอนเทนนิสอาจจะเหมือนเป็น big gap ไปหน่อย ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มี โอเค อาจจะความนิยมของเทนนิสเมื่อก่อนโหตอนนั้นจำได้เลยตอนที่พี่บอลนั่นมาคือไม้เทนนิสหมดตลาดอะแทมมี่ว่าความสามารถของเด็กไทยหรือคนไทยอะไปถึงระดับโลกได้ มันอยู่ที่ว่าจังหวะและเวลา
ถามเคล็ดลับกันชัดๆไปเลยว่า ถ้าน้องๆหนูๆอยากเป็นแบบพี่แทมมี่ จะต้องทำตัวอย่างไร และที่สำคัญคือ วิธีคิดควรจะเป็นแบบไหน ถึงจะก้าวผ่านมาตรฐานประเทศไทยไปสู่ระดับโลก เป็นนักกีฬาอาชีพได้
อันแรกเลยเป้าหมาย ฉันฝันอยากเป็นอะไร จริงๆ ไม่ต้องพาราดอนหรือพี่แทมมี่ก็ได้ เป็นมุ่นเลยเฟเดอเรอร์เลย สอง มุ่งมั่นไปให้ถึง แน่นอนมันมีทั้งอุปสรรคอะไรเราจะต้องสู้กับมัน พอสู้เรื่องวินัยมาแล้ว คือผู้ใหญ่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่ากีฬามันเป็นอาชีพได้ทุกคนอยากจะ support อยากเห็นวงการ อยากเห็นน้องเทนนิสได้เหรียญทองโอลิมปิกอย่างเงี้ย คือมันทำให้คนไทยชื่นใจแทมมี่คิดว่าศักยภาพของน้องนักเทนนิสไทยไปได้ค่ะ